สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะค่ะ วันนี้ผึ้งจะพาทุกคนเอ่อมาดูผึ้งออกกำลังกายด้วยฟิตบอลนะคะ หรือยิมบอล ผึ้งไม่ได้มาสอนใครนะ เพราะผึ้งไม่ได้เทรนเนอร์ไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ไม่ได้ไปเรียนมานะ ผึ้งแค่อยากจะบอกว่าเออถ้าเอ่อเล่นเอ่อกับฟิตบอลเนี่ยหรือลูกบอลเนี่ยมันมันมันได้ที่เอวมากๆ วันนี้ผึ้งจะเอามาฝากทุกคนแค่สามท่าพอ นี่ขนาดผึ้งไปเข้าฟิตเนสมาแล้วนะเว้ย ผึ้งยังอดไม่ได้ที่จะซื้อเออเนี่ยเขาเรียกอะไรยิมบอลมาเล่นที่บ้านเอ่อพูดตรงๆเลยนะ ผึ้งชอบออกกำลังกายที่บ้านมากกว่า คือมันมีสมาธิ มันไม่มีอะไรรบกวน และที่สำคัญคนมันไม่เยอะ ที่ฟิตเนสมันก็ดีเอ่ออุปกรณ์เครื่องเล่นมันก็เยอะ มันก็ดีไปคนละแบบ แต่ทุนเดิมผึ้งผึ้งชอบเล่นอยู่ที่บ้าน และนี่ผึ้งก็ไปถอยมาแล้วค่ะ ถอยมาเมื่อวาน แล้วก็เพิ่งสูบลมเข้าตะกี้นี่เอง ตัวนี้เพิ่งซื้อมาในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ความกว้างก็ หกสิบห้า เซนติเมตรนะ ก็โอเคเหมาะกับผู้หญิงร่างเล็กอย่างผึ้งนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นฟุตบอลกันเลย ค่ะ อันดับแรกผึ้งก็จะมานั่งอยู่ที่ตรงกลางระหว่างเสื่อนะคะ แล้วก็ใช้ยิมบอล ยิมบอลนะคะ วางไว้ตรงกลางระหว่างเท้านะคะ แล้วก็กางขากางเท้าออกแบบนี้นะ แล้วก็ใช้เท้าทั้งสองข้างนะคะ หนีบไว้ แล้วก็ ชูแขนขึ้นไปเหนือศีรษะนะคะ เหนือหัวเรา แล้วก็สับเปลี่ยนแบบนี้นะคะ รับฟุตบอลมา เท้าก็หนีบ ยกบอลมา มือก็หนีบรับบอลกลับไป ทำแบบนี้นะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ ท่านี้มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในความจำของสมองเราด้วยนะว่าเออมันมีการส่งแล้วก็รับด้วยมือ แล้วก็ส่งแล้วก็รับด้วยเท้า แล้วเราก็กางแขนออก กางขาออกอะไรแบบนี้ค่ะ ท่านี้จะช่วยในหน้าท้องมาก เราจะเกร็งกล้ามท้องมากๆเลยค่ะ ท่านี้ผึ้งมีความรู้สึกว่ากล้ามท้องช่วงบนผึ้งเนี่ยแบบว่าเฮ้ยมันเกร็งสุดๆนะ และก็เหมือนเดิมค่ะ เซตละ สิบห้า ครั้งถึง ยี่สิบ ครั้งต่อเซตนะคะ ทำให้ได้ สาม เซตนะคะ คุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เรามองนะคะ มันไม่ได้ง่ายเลย จริงๆค่ะ ผึ้งมีความรู้สึกว่าผึ้งชอบท่านี้ค่ะ โอเคค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะ ทำจนครบหนึ่งเซตนะคะ ที่สำคัญ สาม เซตนะคะ โอเคค่ะ สิบห้า ครั้งถึง ยี่สิบ ครั้งผ่านไปสำหรับท่าที่หนึ่งของผึ้งนะ เฮ้ย เอาการอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เกร็งมากๆค่ะ เหนื่อยด้วย เดี๋ยวมาต่อท่าที่สองกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรายังนั่งอยู่กับเสื่อเหมือนเดิมนะ เราก็จัดตัวเองให้มันได้ระดับนะ แล้วเราก็โอเค ใช้หัวเข่ายันขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เนี่ยเนี่ยทางขากางขาออกเพื่อเราจะเอาบอลเข้าไปตรงกลางระหว่างหัวเข่าของเรา ใช้หัวเข่าของเราหนีบ เอ่อ ยิมบอลไว้ หนีบไว้นะคะ และก็กระดกขาขึ้นมาทำเป็นแนวตั้งฉากแบบนี้นะ อ่า ส่งตัวให้ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าเรายังไม่ ไม่ ไม่เก่งอ่ะ ยังไม่เป๊ะอ่ะ มันก็จะมีการกระดุกกระดิกได้แบบนี้นะ โอเคค่ะ เมื่อมั่นใจส่งตัวได้แล้วแล้วก็นะ ทำแบบนี้ค่ะ สลับกันซ้ายขวาแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ อย่าให้บอลหล่นนะ ท่านี้เหมือนเดิมค่ะ ได้กล้ามท้องมาก ได้กล้ามท้อง ถ้าทำเป็นประจำพึ่งเชื่อค่ะว่าหน้าท้องเนี่ยมันจะต้องชัดเจนแน่นอน ก็คือซิกแพคเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดเจนเหมือนกันนะ เท่าที่เพิ่งทำนะคะ สลับแขนกับขาแบบนี้นะ ทำไปอย่างน้อยเซตละ สิบห้า ครั้งถึง ยี่สิบ ครั้งนะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตค่ะ และที่สำคัญนะคะ จบ หนึ่ง เซตเนี่ยก็ควรจะจิบน้ำไปด้วยนะคะ แต่พอดีเพิ่งไม่ได้มีขวดน้ำมาวางไว้นะคะ จะทำเร็วก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราชำนาญแล้วหรือเราคล่องแล้ว ก็จะทำเร็วก็ได้นะคะ หรือจะทำช้าๆก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ท่านี้คือไม่จำกัดค่ะว่าจะเร็วหรือจะช้า เอาที่แน่คือว่าช่วงที่เราเกร็งเนี่ย เนี่ย เนี่ย ช่วงที่เราทำช้าๆเนี่ย เราก็เกร็งกล้ามท้องไปด้วยนะ ทำเร็วก็เกร็งกล้ามท้อง ทำช้าก็เกร็งกล้ามท้อง สรุปแล้วก็คือ โอเคค่ะ ท่านี้ใช้ได้กับหน้าท้องมากๆ ลองทำกันดูนะ ค่ะ ดูไปเรื่อยๆค่ะโอเคค่ะ ครบ สิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตแล้ว เพิ่งกล้าพูดนะ เฮ้ย เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยจริงๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันด้วยท่าที่สามกันเลย ก็เหมือนเดิมค่ะ ยังใช้เท้าเหมือนเดิมค่ะ ใช้เท้าหนีบยิมบอลไว้ แล้วก็ยกขึ้นไปแบบนี้นะ แล้วก็ใช้มือกระดกตัวขึ้นมาแตะแบบนี้ท่านี้ก็จะคล้ายๆกันกับท่าซิทอัพนะ แต่เพียงแค่ว่าเท้าเราเนี่ยจะต้องชูยิมบอลขึ้นไป และเราก็ต้องประคองยิมบอลของเราหรือลูกบอลของเราเนี่ยให้มันไม่หลุดจากเท้าเรา และเราก็ต้องเนี่ย ยกมือแบบเนี้ยขึ้นไปอ่ะโหเพิ่งกล้าพูดนะว่ามันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนมองนะ ถ้าใครเคยทำท่านี้จะรู้ค่ะว่าเฮ้ยมันมันเกร็งกล้ามท้อง เท้าเราก็เกร็งเพื่อจะหนีบเอ่อลูกบอลไว้ไม่ให้มันหลุดจากเท้าเรา แล้วเราก็ซิทอัพมือก็ยก แตะอย่างเงี้ยค่ะ ท่านี้ใช้ได้ค่ะสำหรับหน้าท้องนะ ค่ะใครที่อยากจะมีหน้าท้องที่แบนราบนะสามท่าที่เพิ่งเอ่อทำให้ดูเนี่ยมันได้ผลมากๆค่ะ ทุกคนคงจะสงสัยนะว่าไม่เห็นหน้าท้องผึ้งแบนเลย ผึ้งกล้าพูดนะคะ ผึ้งไปเข้าฟิตเนสผึ้งน้ำหนัก สี่สิบสี่ เอ่อเทรนเนอร์ผึ้งบอกให้ผึ้งกิน <laughs> ให้กิน ตอนนี้น้ำหนักผึ้งขึ้นมาสองโลเป็นสี่สิบหกค่ะ นะ โอเคไม่เป็นไรเรื่องน้ำหนักเดี๋ยวผึ้งเอามันออก เอามันออกได้แน่นอน โอเคค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ จบไปแล้วค่ะ สามท่าที่ผึ้งบอกนะคะ ดูแล้วไม่ยากเนาะ ไม่ยากนะคะ แต่ที่สำคัญที่ทุกคนดูว่ามันไม่ยาก มันได้กล้ามท้องสุดๆค่ะ ได้จริงๆ อ่ะ ผึ้งขอบอกเลยนะ และฟิตบอลหรือยิมบอลตัวนี้มันมันช่วยถ่วงน้ำหนัก ช่วยอะไรเราได้หลายๆอย่าง และที่สำคัญนะ มันมีท่าเล่นเยอะมากเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะผึ้งอ่ะไปเล่นที่ฟิตเนสเนี่ย คือแค่ลองท่านะ ยังไม่ได้จริงจังเลย ผึ้งคิดว่าผึ้งทำได้ ผึ้งก็เลยเอามาทำที่บ้าน และผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งไม่ได้มาสอนใครนะคะ ผึ้งไม่ใช่เทรนเนอร์ ผึ้งไม่ได้เรียนมาอย่างที่ผึ้งพูดไว้ ผึ้งก็แค่แบบว่าเอ้ยท่ามันสวยแล้วมันได้ผลจริงๆสำหรับผึ้ง ผึ้งก็เลยเอามาแนะนำให้กับทุกคน เผื่อใครอยากจะเอาไปทำเล่นที่บ้าน หรือถ้าใครไม่ได้ซื้อเอ่อยิมบอลตัวนี้ก็ใช้หมอนหรือใช้ขวดน้ำก็ได้นะ จริงๆมันได้ผลหมดละค่ะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายด้วยท่าไหน แต่ที่สำคัญนะคะ การเล่นเอ่อด้วยฟิตบอลเนี่ยหรือยิมบอลตัวเนี้ยมันอืมเดี๋ยวให้ดู อ่า เป็นไง ผึ้งถือว่ามันโอเคนะคะ ผึ้งไปเล่นฟิตเนสมาแล้ว ผึ้งก็ยังกลับมาเล่นที่บ้านอย่างน้อยอีกเอ่อสิบถึงยี่สิบนาทีนะคะ <laughs> แหกกฎเขา เขาบอกให้กลับมาพักผ่อนนะ แต่ผึ้งแบบเฮ้ยไม่ได้อะผึ้งแบบคนบ้าพลัง เออจริงๆเหงื่อไม่แตกซิดคือไม่จบอ่าค่ะสำหรับคลิปนี้ผึ้งก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าออกกำลังกายที่ไม่ยากและก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ก็ลองลองดูนะ และขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะ ที่เข้ามาดูผึ้งออกกำลังกายนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ถือว่าได้ผลนะคะ